สำหรับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ สิบเอ็ด ของรายการ Thailand Basketball League ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ การแข่งขันครั้งนี้เลยเนี่ยเราก็ส่วนใหญ่เราก็จะมุ่งเน้นเพื่อ พัฒนาและก็เป็นเวทีสำหรับให้นักกีฬารุ่นใหม่ๆเนี่ยได้เกิดขึ้น นะในประเทศไทย และอย่างหนึ่งก็เป็นการ เรียนรู้ระหว่างนักกีฬาไทยนะฮะที่เล่นกับต่างชาติ มันจะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาได้ก้าวไกลขึ้นนะครับในส่วนหนึ่ง และอีกประเด็นหนึ่งก็ จะ ประเด็นหลักก็คือทำให้นักกีฬาและก็บุคลากรที่เกี่ยวกับบาสเกตบอลเนี่ยได้มีรายได้นะเป็นอาชีพได้ ตรงตรงนี้คือสำคัญสุดละครับ
ทางมิคาซ่าครับ การสนับสนุนในครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
เอ่อทางมิคาซ่าเองก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้เอ่อให้การสนับสนุนกับทางสมาคมเอ่อทาง ที บี แอล มาตลอดนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สิบเอ็ด เราก็สนับสนุนกันมาตลอดตั้งแต่ปีแรกนะครับ แล้วทางเราก็ยังยินดีที่จะสนับสนุนต่อไปเพื่อที่จะเป็นการต่อยอดให้กับนักกีฬาของเรา แล้วก็มองไปถึงว่านักกีฬาเหล่านี้จากประสบการณ์ที่ได้เล่นกับนักกีฬาต่างชาติเนี่ยก็จะสามารถ ก้าวขึ้นมาเป็นทีมชาติที่แข็งแกร่งได้ในอนาคตครับ
ก็ทางจันเกษมครับเป็นไงบ้างครับสถานที่จัดการแข่งขันความพร้อมมากน้อยแค่ไหน
ครับก็มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเนี่ยก็ก็มีสถานที่ที่อย่างที่ท่านท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็ก็มีความพร้อมในระดับหนึ่ง แล้วก็คิดว่าเมื่อกี้ก็ยังคุยกับท่านท่าน ทางสมาคมนะครับ ว่าเราก็จะ ช่วยกันปรับปรุงให้ให้ดีมากกว่านี้อันนี้ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางสมาคมทางผู้สนับสนุนด้วยนะครับ ที่เลือกสถานที่เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมเนี่ยก็คิดว่าประโยชน์เนี้ยจะเกิดกับนักศึกษาเกิดกับประชาชนโดยรอบครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับ